สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำวันที่ 16-30 พฤศจิกายน ปี 2567 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกันย์ค่ะ เพราะศรัทธา เพราะความดี เพราะการคิดดีทำดีปฏิบัติดี ย่อมเป็นหนทางสู่ความสุขความสำเร็จ หากเราไม่คาดหวัง เราก็ไม่ผิดหวัง แต่หากเราไม่มีความหวัง เราก็ไม่มีพลังใจที่จะไขว่คว้าความสุขความสำเร็จนั้นเป็นของเราไปได้ จงสร้างพลังใจ จงสร้างพลังแห่งศรัทธา แล้วเดินไปข้างหน้า แล้วคุณจะพบกับความสุขความสำเร็จค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกันย์ค่ะ มาดูกันนะคะ ชาวราศีกันย์ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด การล้มหมอนนอนเสื่อความไม่สบาย ขอให้ระมัดระวังสุขภาพสำหรับชาวราศีกันย์ค่ะ การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป มีเกณฑ์การลงทุนในบางอย่าง แต่การลงทุนนั้นจะประสบความสำเร็จและได้ผลกำไรที่เป็นค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจค่ะ คุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ ความรักครั้งใหม่ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆกำลังจะมีเข้ามาในชาวราศีกันย์ค่ะ คนโสดอาจจะมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ เป็นความรักครั้งใหม่ที่สดชื่นซาบซ่านค่ะ ระมัดระวังการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะจนใจเอง บางครั้งรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือของชาวราศีกันย์ค่ะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามา หรือเงินที่คุณลงทุนไว้กำลังจะกลับตอบแทนเข้ามาค่ะ มันสร้างบุญทำทานสร้างบารมี สิ่งดีๆจะนำทางคุณให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค บุญบารมีที่คุณสร้างคุณสะสมไว้กำลังจะโค้งกลับมาตอบแทนคุณค่ะ แต่ยังไงก็ตามยังคงมีเรื่องทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจกับปัญหาต่างๆที่กำลังรุมเร้าเข้ามา แต่ยังไงก็ตามชาวราศีกันย์จะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้แน่นอนค่ะ ความรัก The Lover ขึ้นมา ความรักคนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ ในช่วงนี้จะว้าวุ่นวุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักค่ะ จะได้ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือ ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องทุกข์เรื่องกลุ้มเป็นกังวล คุณจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก จะได้ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือค่ะ เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการ งานไม่เป็นดังใจเท่าไหร่ ไม่ได้ดังใจที่แพลนไว้เลยค่อนข้างไม่ได้ดังใจกับเกณฑ์การงานค่ะ ระวังการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงเกิดขึ้น รถไฟชนกัน ความลับรั่วไหล หรือการรวมกลุ่มรวมคนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนกลุ่มหมู่มากที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ บริวารไม่เป็นดังใจ บริวารไม่ได้ดังเป้าหมายที่หวังหรือต้องการ คิดไว้แพลนไว้แต่ก็ไม่เป็นดังใจกับสิ่งที่คิดคาดหวังไว้ค่ะ อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร บางครั้งรู้สึกห้อยหัวรอด้วยความทรมานใจค่ะ คนรักครอบครัวความสุขความสมบูรณ์ สิ่งที่ปรารถนาที่สุดคือความรักครอบครัวคู่ครองที่ความสุขความสมปรารถนาค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา คุณจะได้พบเจอกับคนที่คุณรอคอยค่ะ เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือ จะได้เงินได้โชคได้สิ่งที่ดีๆ เงินจากการตกเบิก เงินจากธนาคารจากแหล่งเงินจากสถาบันการเงิน หรือเงินจากบุคคล เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือค่ะ แต่หัวใจคือความเจ็บปวดคือความทรมานใจ ความรัก การพลัดพราก ความรักที่ไม่เป็นดั่งใจ คนมีคู่ระวังการพลัดพรากจากความรักค่ะ คืออาจจะเป็น ทำไมย้อนแย้งมันเหมือนไพ่ความสุขสมปรารถนาขึ้น แต่คนเรามันอาจจะไม่ได้ทุกอย่างเสมอไป วันนี้เราอาจจะอยู่กับความสุข พรุ่งนี้เราอาจจะอยู่กับความทุกข์ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ แม้กระทั่งใจคนค่ะ วันนี้รักเราที่สุด แต่พรุ่งนี้ใครจะรู้ว่าความเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นจงตั้งมั่นอยู่กับความปล่อยวาง อย่าไปยึดติดอะไรมากเกินไปค่ะ แล้วเราก็จะเจ็บปวดน้อยลง การเงินมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป แต่จะสามารถ หมุนเวียนได้คล่องเกี่ยวกับการเงิน ผ่านพ้นอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีกัน เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ มีความรักครั้งใหม่และเป็นไปได้ ที่เขาคนนี้จะเป็นครอบครัวของคุณในอนาคตค่ะ แต่สำหรับคนที่มีคู่ระมัดระวังการพลัดพราก การจากลา ความเจ็บปวดกับความรัก เพราะฉะนั้นคุณต้องมีสติในเรื่องของความรัก แม้กระทั่งคนโสดก็ตาม แม้คุณจะมีความสุข แต่คุณก็ต้องอยู่กับ อย่ายึดติดมากเกินไป เพราะว่าบางครั้งอย่างที่มหาเดวีบอกค่ะ ทุกอย่างเปลี่ยนได้เสมอค่ะ เพราะนั้นก็ขอให้ระวังในเรื่องของความรักด้วยค่ะ ไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่ค่ะ การเงินค่อนข้างดี เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามา จะได้เงินตกเบิก เงินก้อน เงินโชคลาภ แม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป แต่การเงินค่อนข้างดีมากๆค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงาน บริวารไม่เป็นดังใจ ไม่ได้ตั้งเป้าหมาย งานไม่เป็นดังใจที่หวังหรือต้องการ ระมัดระวังบริวารนำอุปสรรคปัญหามาให้ด้วยค่ะ และก็อย่าไว้ใจใครมากเกินไป ส่วนในเรื่องของสุขภาพระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วยค่ะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี จะมีโชคจากการเดินทางด้วยค่ะ